มื้อนี้อยู่บ้านพี่น้อง บ่ได้ไปขายของ มากินขนมนำกันสังขยา นั่นน่ะ อืม อืม อยู่บ้านกินลูกเดียว ไส้สังขยา อืม อืม ก็แช่ตู้พี่น้อง มันก็เลยเป็นเย็นได้ความเย็น หวานมัน กินหน้าร้อน มันต้องเน้นความเย็น อืม